มันคือต้นดอกแก้วนะครับ ดอกแก้ว ต้นนี้นะอายุประมาณ ยี่สิบ ปี เราจะล้อมมัน เอาไปปลูกกรุงเทพนะครับ สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับ ที่เห็นข้างหลังผมนี่นะครับ มันคือต้นดอกแก้วนะครับ ดอกแก้ว แก้ว ต้นนี้นะอายุประมาณ ยี่สิบ ปี เราจะล้อมมัน เอาไปปลูกกรุงเทพนะครับ นี่ตรงนี้ ก็คือต้นนี้ราคาที่ดูดูมาครับ ไซส์ประมาณเนี้ย มันอยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นน่ะ ก็เลยคิดว่าจะล้อมต้นที่มีอยู่แล้วนี่แหละ เอาไปปลูกที่กรุงเทพ เดี๋ยวผมพามาดูอุปกรณ์ก่อนว่าใช้อะไรบ้าง อุปกรณ์ที่มีก็ง่ายๆนะครับ ก็คือมีเลื่อยเอาไว้แต่งกิ่งก่อน มันก็เป็นอุปกรณ์ทำสวนทั่วไปที่เรามีนะครับ มีมีด มีดเอาไว้สับราก มีดเอาไว้ตัดเชือกก็มีเชือกบ้างเล็กน้อยไว้เย็บอะไรอย่างเงี้ยครับ มีเสียม มีจอบต้องคมหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เจียเอา เอาหินเจีย เจีย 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 ให้มันคมเอาไว้ตัดราก รากมันจะได้ไม่ช้ำ แล้วก็มีเชือก อันนี้เอาไว้ผูกประคองสำหรับ เดี๋ยวเราขุดมันนะมันจะล้มไปทางที่เราคุมไม่ได้ เดี๋ยวก็เอาเชือกผูก แล้วก็มีสแลน แล้วเชือกผมมีเยอะนะ เชือกมีเยอะเลย แล้วก็เอาเนี้ย เอาไว้เจีย เผื่อไว้ เจียพวกจอบพวกเสียมที่ต้องใช้อะนะครับ โอ้ยอยากยืมคันนี้มาใช้มากเลย ถ้าได้คันเมื่อกี้นะไม่ต้องขุดเลย ปึ๊บขึ้น แต่อันนี้ก็เสียเหงื่อกันหน่อยนะครับ งานนี้ ไปเดี๋ยวผมไปแต่งกินก่อน แล้วก็รอชมกัน
ข้างบนอ่ะรังนกเต็มเลยอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าแล้วมันเหมือนมีรังที่แบบมีนกด้วยดูดิ
ใช่ ก็คงต้องเอาวางไว้เหมือนที่เราวางไว้เอาไปเหน็บไว้ตรงนั้นตรงนี้ใกล้ๆแทน
แล้วแม่มันจะกลับมาเลี้ยงใช่ไหม
มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน
สงสารมันอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเลื่อยไม่ไหวต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ใบตัดไม้ เร็วมาก ไม่น่าใช้ตั้งนานแล้ว ทำการขุดเปิดหน้าล้อมๆมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะแทงแทงลงไปตรงๆค่อยเซาะใต้มันอย่างนี้ปึ๊บ แต่อันนี้ต้องดูก่อนนะว่ามันได้แค่ไหนดินมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ มีทั้งลูกรังทั้งทุกอย่างรวมกันหมดเลย เนี่ยลากเห็นไหม ตัดเดี๋ยวตัดตรงนี้ เดี๋ยวค่อยนั่นตัดเปิดหน้ามันก่อนเดี๋ยวค่อย ดินขนาดนี้มันก็ยังสาขึ้นเนาะ โอ้โหลูกรังทั้งนั้นเลยอะ ตั้งเป้าไว้สามชั่วโมงนะ สามชั่วโมง ถ้าไม่เสร็จก็เลิกหมดแรง
แล้วเลิกแล้วทำไงอ่ะ ตัดรากไปเรียบร้อย ตายไหมน่ะ
กบดินกลับไปที่เดิม ไม่ตายหรอก
มีสามหรอกนี่เพิ่งจะครึ่งชั่วโมงเอง
นะ โอ้ ไม่เหลือซึ่งความคม โอ้โหพอรับมาใหม่นะฟันโชะเดียวขาด เชือกออกนี่ล้มแล้วเนี่ย เอ็นแล้วนะครับเดี๋ยวเอาเชือกออกเดี๋ยวดูว่ามันจะเอ็นไปทางนู้นไหมเพราะว่าข้างล่างมันมีปูนเยอะ ไปก่อนเหนื่อย ตอนนี้ผมยกจะทำตุ้มมันยกไม่ไหวนะครับเดี๋ยวผมจะใช้แม่แรงอ่ะ แม่แรงยกยกมันขึ้นแล้วก็ค่อยทำตุ้มข้างหลังแทนมีเครื่องมือใช้ให้คุ้ม เดี๋ยวก็จะถึงขั้นตอนการตกแต่งกิ่งนะครับทอนตรงไหนเราก็ดูตามความสวยงามก็ทอนไปบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทอนเลยเดี๋ยวยกขึ้นรถไม่ไหว
เหมือนในเวลาทำสามวันอะ
ตอนนี้นะคะ เอาต้นแก้วขึ้นรถแล้วนะคะ แล้วก็ล้อมสแลนเรียบร้อยผูกผ้าแดงแล้วนะคะ แต่ปัญหาตอนนี้คืออูได้ยินเสียงนกร้องอยู่ในนี้ ในนี้ ได้ยินไหม
เฮ้ยมีด้วยอ่ะ ลูกนกอะไรไม่รู้
ตัวสีดำๆ
ใช่
มันมองไม่เห็นในกล้องไม่เห็น
ใช่ และนี่นะครับต้นดอกแก้วที่เราขุดมาแหม ลงปลูกมาได้ตรงนี้นะครับลงปลูกมาได้ประมาณอาทิตย์นึงแล้วนี่นะครับดูดูดูสภาพก็ใบอ่ะก็มีร่วงไปเยอะนะแต่ว่ามันก็ยังมีเขียวอยู่ สภาพก็ คือเราเนี่ยไม่ได้ตัดใบออกมากเท่าไหร่นะครับ นี่ ต้นก็ยัง มองมองดูทรงแล้วก็น่าจะรอดอยู่นะน่าจะรอดอยู่เพราะว่า ก่อนที่เราจะไปขุดมันเนี่ยสภาพที่มันอยู่ที่บ้านนู้นน่ะไม่มีใครรดน้ำเป็นปีอ่ะมันก็สภาพก็แย่อยู่แล้วกิ่งหักไงที่เห็นต้นถ่ายมาคราวที่แล้วใช่ไหมที่เราขุดออกอ่ะกิ่งก็มีต้องตัดแห้งตายบ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมด แต่ว่ามาอยู่ตรงเนี้ย มันก็ชุ่มชื้นกว่ารดน้ำได้รดน้ำได้อะไรมากกว่าแล้วก็ สักประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีว่ามันรอดหรือเปล่าจะตายไหม เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่ายังไงนะครับยังไงฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคแล้วมีอะไรเด็ดๆจะถ่ายให้ดูอีกที แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วมาลุ้นกัน ว่าจะรอดเปล่า ไปไปไป รอดนะรอดนะพี่